You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a
สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของโดมินิกโซโบสไลนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการี กัปตันทัพแม็กย่าและผู้เล่นที่ต้องบอกเลยว่าทำให้แคมป์ในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยสดใสซาบซ่าเหลือเกินนะครับ มีแข้งใหม่ที่คุ้มกว่าเขาอีกไหมฮะ ช่วยกันหาคำตอบหน่อยครับ ในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ในขณะนี้ยังหาคำตอบนั้นไม่ได้เลย มีหลายคนเหมือนจะเทียบเท่า แต่ถ้าดูจากความคุ้มทุนแล้วเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นโดมินิกโซโบสไลครับ ที่จะเป็นนักเตะที่คุ้มทุน ของลิเวอร์พูล ในซีซั่นนี้ เดี๋ยวเราไปว่ากันถึงเรื่องราวของเขานะครับสำหรับสุดหล่อขวัญใจแม่ยก ทั้งหลายของ The Kop นะฮะ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปว่ากันถึงโดมินิกโซโบสไลนะครับกองกลางตัวรุกทีมชาติฮังการี ซึ่งในเวลานี้นะครับ ในทุกวินาทีนับตั้งแต่ที่เขาประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำยิ่งทำให้เราได้เห็นว่า โซโบสไลคือนักเตะที่ครบเครื่องอีกคนหนึ่งของวงการลูกหนังใบนี้ ไม่ได้เป็นการพูดโอเวอร์แต่การใดนะครับเราก็ได้เห็นว่าการฉีกสัญญาของลิเวอร์พูล ที่ทำเอาไว้เมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมานั้นมันเป็นการฉีกสัญญาที่ ถูกต้อง แล้วก็เหมาะสม เพราะว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลคิด สิ่งที่เจนคล็อปคาดหวัง สิ่งที่แฟนเดอะค็อปเฝ้ามอง โดมินิกโซโบสไลกำลังจะกลายเป็นอาวุธลับอาวุธเด็ด ที่จะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับ ก้าวไปสู่ในจุดที่เรียกว่าเป้าหมายสูงสุดได้นะครับในซีซั่นนี้ สูงสุดคืออะไรครับกลับมาลุ้น top4 กลับมายึดพื้นที่ทำเลทองตรงนั้น และรวมไปถึงการกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อให้ในบั้นปลายจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่ แต่มันถือได้ว่าเป็นซีซั่นที่แฟนเดอะค็อปทุกหัวระแหง มีความสุขกับการได้ดูทีมรักของตัวเอง สิ่งที่น่าเหลือเชื่อนะครับของโซโบสไลนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าโซโบ เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับ วิถีชีวิต วัฒนธรรมของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับได้เร็วมากครับ และยังทำได้ดีด้วย ตอกย้ำกับอะไรครับ ฟอร์มการเล่นผลงานที่จับต้องได้ และการเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลประจำเดือนสิงหาคม มันคือเครื่องการันตีฝีเท้าและความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลที่ออกมาจากตัวเขาได้เป็นอย่างดี การที่เขาสามารถปรับตัวได้เร็วเข้ากับทุกคนได้อย่างกลมกลืนแล้วก็ลงตัว เจอร์เก้นคล็อปบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก นักเตะหลายๆคนต้องการเวลาในการที่จะปรับจูนเจลทุกอย่างให้มันผสมผสานและลงตัวที่สุด บางคนใช้เวลาครึ่งปี บางคนใช้เวลา 1 ปีเต็มๆ กว่าจะฟื้นคืนชีพกลับมาเล่นในฟอร์มที่แบบตัวเองต้องการได้ แต่นี่อะไรครับโซโบสไลหรือว่าสบู่ซันไลไหลลื่นมาก ลื่นปรื้ดมาก แล้วเร็วด้วยนะฮะ เราเห็นฟอร์มเห็นสัญญาณบวกตั้งแต่ในช่วง pre-season แต่ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าเขาจะกลายไปเป็นตัวหลักได้เร็วขนาดนี้ กลายไปเป็นนักเตะที่บอกได้เต็มปากได้เลยว่าขาดเขาก็ขาดใจได้เหมือนกัน และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อต่อมา คือการที่โซโบสไลเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลาย รับบทบาทได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปบอกให้เขาเล่นแบบไหน เขาก็น้อมรับมัน แล้วก็ยังสร้างความประทับใจให้กับเจ้านายได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกองกลางตัวรุก หรือการขยับมาเล่นกองกลางตัวต่ำ เขาก็ทำได้ดีไปทั้งหมดเลยครับ แม้ว่าสิ่งที่โซโบสไลนำเสนอในสนามนั้นเนี่ย มันยังไม่ใช่นักเตะที่แบบเอ้ย perfect มากสมบูรณ์แบบมาก เพราะว่ามันมีความผิดพลาดในตัวของเขาเองด้วยนะฮะ แต่มันเป็นความผิดพลาดที่มันไม่ได้ก่อหายนะครั้งยิ่งใหญ่อะไรแบบนั้น มันเป็นความผิดพลาดที่เราเข้าใจได้ ทุกคนมันย่อมพลาดครับ ในสนามจ่ายพลาดบ้าง วิ่งพลาดบ้าง วิ่งผิดช่องบ้างมันมีนะครับ ไม่มีใคร perfect ไปโดยตลอดหรอกครับ แต่สิ่งที่โซโบสไลนำเสนอ มันคือมาตรฐานการเล่นที่เข้าขั้นสูง มาตรฐานการเล่นที่เรารู้สึกได้ว่า นักเตะคนนี้สามารถเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้อีกยาวๆ และเมื่ออยู่ในมือของเจอร์เก้นคล็อปโซโบสไลมีโอกาสสูงนะครับ ที่เขาจะยกระดับการเล่นของตัวเอง กลายเป็นนักเตะระดับท็อปมากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ กัปตันฮังการีนะครับนำเสนออะไรบ้างให้กับลิเวอร์พูลในวันนี้ การจ่ายบอลซึ่งเป็น basic พื้นฐานสำคัญของผู้เล่นกองกลาง ซึ่งผู้เล่นกองกลางนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจ่ายบอลแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นลูกสั้น ลูกยาว ลูกตักบอลข้ามแนวรับ ลูกครอสทางด้านข้าง หรือแม้กระทั่งการผ่านบอลทุกวิถีทางเนี่ย มันต้องแม่นยำมาก อย่างน้อยคุณต้องมีเปอร์เซ็นต์อยู่ราวๆมากกว่า 85% ในการผ่านบอลสำเร็จนะครับ ซึ่งแทบทุกนัดเลยโซโบสไลนั้นจำแนกแจกจ่ายลูกบอลเนี่ยสั้นยาวที่สุดแล้วเขามี stat ที่ยอดเยี่ยมนะครับ คือการจ่ายบอลแม่นยำเนี่ย 90% เป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ เป็น การอุดรูรั่ว แผงกองกลางของลิเวอร์พูลที่มีปัญหาตั้งแต่ในซีซั่นก่อนเป็นอย่างดีครับ แดนกลางของลิเวอร์พูลในซีซั่นก่อนนั้นโอ้โหจ่ายบอลอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนกับว่าทุกคนในฟอร์มตก แล้วต้องการ ซ่อมแซมโดยด่วนสุดท้ายก็มาได้ช่างคนเก่งที่ชื่อว่าโซโบสไลเข้ามาปะผุรูรั่วตรงนั้น ในวันที่โซโบสไลนะครับได้รับผิดชอบให้เล่นเกมรุก เห็นไหมครับว่าเกมรุกของหงแดงนั้นมีความไหลลื่นและมีประสิทธิภาพบทบาทการสร้างสรรค์เกมรุกของโซโบสไลนั้น football ของหงแดงเนี่ยทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และในเวลาที่โซโบสไล รับบทบาทหรือว่าหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องลงมาล้วงบอลต่ำหรือว่าเล่นเกมรับต่ำๆเนี่ย เขาก็สวมบทบาทกองกลางตัวรับสกัดกั้นเกมรุกของคู่แข่งได้เป็นอย่างดี เท่านั้นไม่พอนะครับในเวลาที่ลงมาเล่นลายต่ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทางด้านของเซนเตอร์ฟูลแบ็กเนี่ย โซโบสไลยังสามารถที่จะเปิดบอลจากแนวลึกด้านหลังได้อีกด้วยนะครับ แล้วมีความแม่นยำที่น่าเหลือเชื่อ คือแทบจะทุกอย่างเลยอะ โซโบสไลถือว่ามีความผิดพลาดน้อยนะถ้าเทียบถึง ค่าเฉลี่ยของความผิดพลาดของนักเตะ football ในแต่ละเกม ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นแล้วมันคือข้อดี ของลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดประโยชน์ส่วนรวม ให้กับลิเวอร์พูลแบบเต็มๆ เท่านั้นไม่พอนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับได้ของดี ก็คือในเรื่องของการที่โดมินิก โซโบสไลนั้นเป็นนัก football มืออาชีพสูง เป็นนัก football ที่เพียบไปด้วยระเบียบวินัยเป็นนัก football ที่มี passion เกินร้อยเป็นนัก football ที่ มี mindset หรือว่าทัศนคติที่ยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกกล่าวมาเนี่ยถ้านัก football คนนั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับบอกเลยว่าโอกาสที่จะแจ้งเกิดหรือว่า ทำให้ตัวเองเด่นดังหรือว่าทำให้ตัวเองก้าวไปอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าเป็นโคตรนักเตะเนี่ยมันยาก บางคนฝีเท้าดี มีพรสวรรค์ แต่ไม่มีพรแสวง คิดว่าตัวเองใหญ่ที่สุดในสนาม เลยเล่นเพื่อตัวเองไม่ได้เล่นเพื่อทีม คนเหล่านั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เจ๋งแบบเป็นโคตรบอลอย่างดิเอโก้มาราโดน่าหรือจะเป็น ลิโอเนลเมสซี่นะครับฝีเท้าแบบนั้นเนี่ยโอเคบอกเลยว่าคุณดับสนิทในวงการนี้ แต่ในขณะเดียวกันครับโดมินิก โซโบสไลเนี่ยเขารู้ว่าเขาเองก็มีพรสวรรค์พอตัวมีเทคนิคทักษะที่ยอดเยี่ยมพอตัว แต่เขาก็รู้ตัวเองว่ายังต้องพัฒนาอีกไกล ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือการขยันซ้อมมุ่งมั่นทุ่มเท ทำเพื่อทีมทำเพื่อองค์กร ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทีมชนะ ในแต่ละเกม แล้วเล่นตามที่โค้ชสั่ง ไม่หลุดออกจากนอกกรอบไม่ทำตัวมีปัญหา แล้วโซโบสไลนั้นคิดถึงภาพรวมในความสำเร็จของทีมเป็นลำดับแรก มากกว่าความเด่นดังในเรื่องส่วนตัว นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนเดอะคอปปลาบปลื้มในนักเตะคนนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปเองก็บอกว่านี่แหละ นักเตะที่เขาชอบนักเตะที่เขาโปรดปรานเขาต้องการคนที่เข้ามาแล้วเล่นเพื่อทีมคนที่เข้ามาแล้วใส่ใจในเรื่องขององค์กร คนที่เข้ามา แล้วทำให้บรรยากาศภายในทีมดี นะครับ ไม่ได้ก่อร่างสร้างปัญหาอะไรแบบนั้น ซึ่งที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปทีมงานคัดเลือกคัดสรรนักเตะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับในเรื่องของนอกสนามปัญหาภายในทีมปัญหาภายในแคมป์ห้องแต่งตัวน้อยมาก ดังนั้นนี่คือนโยบายที่มันชัดเจนมากว่าลิเวอร์พูลเดินในทิศทางที่ถูกต้อง นอกจากฝีเท้าดีแล้วความสามารถหลากหลายแล้ว สิ่งที่นักเตะคนนั้นต้องมีคือ mindset ที่ยอดเยี่ยม โซโบสไลครับเป็นคนเหล่านั้นมีทุกคุณสมบัติที่เจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลต้องการ แล้วโซโบสไลในวัยเพียง 22 ปีสิ่งที่เราได้เห็นในตอนนี้มันคือความยอดเยี่ยมในอายุรุ่นของเขา แต่เขาก็ยังมีเวลาอีกเยอะมากนะครับในเส้นทางนี้ ในการที่จะพัฒนาตัวเองก้าวสู่การเป็นผู้เล่นชั้นนำของโลกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และคุณห้ามพลาดด้วย นั่นก็คือการรักษาความยอดเยี่ยมในการเล่น การยืนระยะที่ต้องนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากโชคดีนะครับ โชคดีในเรื่องของการที่ไม่ได้ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวอันนี้คือข้อดีมาก แล้วมันก็มีโอกาสที่เขาจะสามารถต่อยอด ความต้องการของตัวเอง ต่อยอดความต่อเนื่องแล้วเป็นกำลังสำคัญ ของทีมลิเวอร์พูลในยุคเจอร์เก้นคล็อปที่เขาบอกว่า ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ในเวอร์ชัน 2.0 แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้ ที่ผ่านมาของโดมินิก โซโบสไลนั้น มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น จุดเริ่มต้นของอนาคต ที่ดีของเขารวมถึงลิเวอร์พูลด้วย นะครับแต่ ที่ผ่านมานั้นกว่าที่โซโบสไลจากลีกเยอรมันมาถึงลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยแล้วเขาปรับตัวได้เร็ว กว่าจะมาถึงจุดนี้ มันไม่ได้ง่ายนะครับ เขาต้องซ้อมหนักมาก ซึ่งโซโบสไลเองก็ยอมรับว่าผู้ที่มีอิทธิพลผู้ที่อยู่เบื้องหลังสำคัญที่สุดของเขาคือคุณพ่อนั่นแหละ คุณพ่อของเขาเคี่ยวเข็นมาก โอ้โหเคี่ยวกรำจนแบบโซโบสไลแทบจะร้องไห้ในสมัยวัยเด็กนะที่เขาต้องมาซ้อมอะไรก็ไม่รู้ นะฮะแต่คุณพ่อบอกว่าซ้อมไปเถอะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าซ้อมแบบไหน เด็กคนหนึ่งคุณลองคิดดูนะครับต้องมาซ้อมแบบเลี้ยงผ่านอุปกรณ์ขวดทำด้วยพลาสติกอะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงมาแบบเนี้ย แล้วลูกบอลเนี่ยอย่าไปโดนขวดเหล่านั้นนะครับคือถ้าโดนเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มต้นใหม่ทันที รวมถึงการฝึกซ้อมแบบผ่านบอลไปมา ทีๆบ่อยๆ ทำแบบนี้เรื่อยๆ นะครับฝึกซ้อมเพื่ออะไร basic ในการผ่านบอลคุณจะได้แน่น รวมถึงการที่คุณโฟกัสกับลูกบอลอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคู่แข่งแม้ว่าจะเข้ามาแบบไหนคุณก็ปล่อยวางมันไปนะครับโฟกัสกับในเกมของคุณนี่แหละ คือสิ่งที่ดีที่สุด นะครับอะไรแบบนี้ คุณพ่อของโซโบสไลเคี่ยวเขาจนกลายเป็นนักเตะที่ดีมาก ของวงการลูกหนังฮังการีเรียกได้ว่านี่คือเพชรเม็ดงามอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่รอวันเจียระไนให้มันไฉไลกว่าเดิม แล้วทุกวันนี้คืออะไรครับ ทุกวันนี้เขามีสถิติหลายอย่างที่ดีอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับว่าการผ่านบอลของเขาเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 90% สูงมากนะครับ รวมถึงการ cover ในพื้นที่ที่สำคัญเขายังทำได้ดีติดระดับต้นๆของสโมสรลิเวอร์พูล รวมถึงการวิ่งในขณะที่ตอนที่เขาไม่มีบอล ก็ถือว่า new rate ที่สูงมากนะครับ เหนือกว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันจอมอึดของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ รวมถึงการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูการผ่านบอลที่ทำให้เพื่อลุ้นในการทำประตูเนี่ย ติดระดับ top 4 ของสโมสรเป็นรองแบบซาร่าเทรนต์อะไรแบบนี้นี่แหละครับคือ นักเตะที่ดีคนหนึ่งของวงการ แล้ว ลิเวอร์พูลได้ของดีจริงๆนะครับเดี๋ยวเรารอดูต่อว่าโซโบสไลจะมีอะไรมานำเสนออีกไหมแต่เจนครับเชื่อว่านักเตะคนนี้ยังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยครับ รอดูกันแล้วกัน ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรนั้นไว้ติดตามกันนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.